เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วโรงเรียนอย่าเพิ่งไปอย่าโอ้ชิดสะดุดโอ้สะดุดหกล้มอ้าวชิดรถไปไม่รอผมเลย
ไม่ครับที่รัก ผมไป ความอ้วนเต็มเลย
แม่งเอ้ย
เตี
กูต้องเดินไปโรงเรียนจริงเหรอเนี่ยโอ้ยเดิน ฝนก็ตกชีวิตกูมีอะไรเป็นใจบ้างไหมเนี่ยมาถึงสักที high school เยี่ยงดีคนละเรื่องเลยเนี่ย
ไปสคูล ในเรื่องโอเค
โอ้ยมาถึงแล้วเสื้อผ้าก็ไปใส่โอ้ย ไอ้พวกแก๊งเด็ก high นี่หว่าแก๊งเด็กเท่เฮ้ยขำมึงจะขำทำไมไม่แปลกเลยก็คุณไม่ใส่เสื้อโอ้ยโอ้ติดพุงพุงเข้าไม่ได้ชิบหายแล้วโอ้โอ้ยไอ้พวกนี้ก็ขำกูจังเลย เศร้าเป็นตัวตลก เฮ้ยมึงอะมึงอ้วนใช่ไหมมึงต้องโดนกระทืบเอาไอ้สัตว์กูผิดอะไรเนี่ย ไม่ใส่เสื้อมาโรงเรียนผิดมากโอ้ยเจ็บแขนกลับบ้านฝนก็ตกกินพิซซ่า เฮ้ย นั่นมัน ดุดันไม่เกรงใจใครหากคุณออกกำลังกายรับรองมีสาวติดตึมแน่นอนสุดยอดสวัสดีครับทุกคนอยู่ผมน้องกรณ์นะวันนี้น้องกรณ์พวกผมน่ารักในวันนี้ฮะหลังจากที่เราโดนกลั่นแกล้งมาเนิ่นนานเราก็จะมาออกกำลังกายให้เรามีกล้ามเพื่อไปแก้แค้นพวกมันนั่นเองโอเคไปกันเลยโอเคเข้าเกมมาสักทีเพลงมันค่อนข้างที่จะมันเลยทีเดียวไหมให้เราไปรับ quest กับเจ้านี่เจ้านี่เป็นเทรนเนอร์ สวัสดีครับไอ้ว่าจังไหนเจ้าสิมาออกกำลังกายเป็นบ่คำน้อยแม่นแววโอ้มึงด่าบอกคำน้อยตีปากมึงเลยอะไรกูเนี่ย โอเคมันก็จะบอกอะไรกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกให้ยาชูกำลังมาหนึ่งอันคืออะไรวะไวอาก้าเปล่าขอโซ้ยไปหน่อยแล้วกันเอากดปึ๊บวาบเลยคืออะไรวะไม่รู้แล้วกันโอเคเราต้องรีบไปออกกำลังกายเพื่อทำให้กล้ามเนื้อของเรานั้นใหญ่ขึ้นแล้วลดพุงลดโรคโอเคอันนี้ได้กล้ามหลังไหนลอง โอ้ยพุงยุบเร็วมาก มันง่ายอย่างนี้เองออกกำลังกายก็ว่าทำไมคนชอบออกกำลังกายกัน โอ้ยโอ้ยกล้ามเริ่มมาโอ้เพิ่มกิโลดิเพิ่มเป็น32โลไม่ได้เพิ่ม4กิโลแล้วก็โอ้ย ดึง ดึงโอ้ยกล้ามเริ่มมาแล้วทุกคนดูข้างหลัง โอ้ยงัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นหนูกล้ามกูมาแล้วไอ้ที่แล้วหลอดแดงๆนี่มันคืออะไรกันวะไหนลอง ขอเพิ่มกิโลเป็น12โล12โลไม่พอ32โล โอ้ยได้อยู่32โลไหวเอ้ยเชี่ยเฮ้ยพลังอะไรเนี่ยมีซูเปอร์ไซย่าด้วยเหรอเชี่ยโคตรเอาโอ้ยยิ่งออกกำลังกายยิ่งใจเยอะเกิน เป็นไรวะเนี่ยโอ้ยกล้ามกูมาแล้วเพิ่มเป็น400ไม่ได้หนักไปเอา150นี่แหละไกลเดียวนะ ต้องได้กล้ามต้องได้กล้ามสาวต้องกรี๊ด ได้กล้าม
2 hours later.
โอ้ยทุกคนดูกล้ามผมดิตอนนี้กูเริ่มเหมือนไอ้เบนใน Fantastic Four แล้ว <laughs> โอเคมาคุยกับเจ้าเทรนเนอร์ต่อมันบอกให้เราทำไงให้เราไปซื้อโอเคโอ้ยนั่นใครเนี่ยอันนี้คือ The เบนใน Fantastic Four บอกมึงตัวโอ้ยมีอะไรด้วยวะ มันให้เราซื้อแท่งโปรตีนเหรอเหมือนช็อกโกแลตเลยวะขอโซ้ยแล้วกันโซ้ยแล้วทำให้เราแข็งแกร่งเฮ้ยตรงนี้ได้กล้ามไหนลอง ขอลองเอากล้ามหน่อยรับ quest ด้วยเอาไปละขอออกกำลังกายก่อนเดี๋ยวค่อยไปคุยกับเทรนเนอร์ ออกกำลังกายออกกำลังกาย ได้แขนได้กล้ามแล้วได้กล้ามแล้วตอนนี้ผมเริ่มล่ำแล้วเริ่มล่ำเริ่มใหญ่แขน ได้ไหมเริ่มได้แล้วไหน ถ้าเราลองคิดอะไรแผลงๆดูวะลบอันนี้เอาอันนี้ออกดูดิไหนลองดิเอา ไอตัวสีเขียวเพิ่มขึ้นนะ เอาเป็น สีแดงได้ไหมต้องลบอ๋อต้องลบก่อนโอเคเอาสีดำออกให้หมด เอาออกให้หมดเลยแล้วกันอะแล้วก็เพิ่มสีเขียวไปเต็มแม็กเลยไอ้น้องออกกำลังกายเอาตาย <laughs> ไอ้วิน มีเหนื่อยตายด้วยโอเคเราไปคุยกับเจ้าเทรนเนอร์ดีกว่ามันจะให้อะไรเรามาไหนลองไปคุยดูดิคุยไม่รู้เรื่อง skip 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 ให้อะไรมาวะเนี่ยอะไรวะโดแม่งเอากินเลยเฮ้ยอันนี้ได้กล้ามขาไหนลองเอ้ย เอ้ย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 กล้ามขาไหนกล้ามขาเริ่มขึ้นยังเริ่มแล้วโอ้ยกล้ามขาเริ่มขึ้นแล้วทุกคนดูกล้ามขากูดิ ดูเป็นอะไรกูวะเนี่ย แน่นแน่นโอ้โหถ้าออกกำลังกายมันง่ายแบบนี้ในชีวิตจริงกูคงจะเห็นคนแม่งกล้ามเต็มบ้านเต็มเมืองไปแล้วแหละไอชิบหาย โอ้โหกล้ามขาเริ่มมาแล้วได้กล้ามขาแล้วเป็นอะไรกูวะเนี่ยไหนลองต่อไปเป็นกล้ามอก เฮ้ยตอนนี้เรายังไม่มีกล้ามอกไหนลองนี่ เฮ้ยเริ่มใหญ่เริ่มใหญ่ค่อนข้างใหญ่เร็ว สาวกรี๊ดแน่นอนอกใหญ่ แต่ก่อนโอ้ยเพิ่มน้ำหนักเข้าไป เพิ่มเอาอันนี้ลดลงแล้วก็เพิ่มสีเขียวเข้าไปได้ไหมวะไม่ได้เอาอันนี้เพิ่มสีไหนได้บ้างเนี่ยช่างมันแล้วกันเอาแค่นี้ก่อนออกกำลังกาย ออก กล้ามผมมาแล้วกล้ามอกแน่นๆสาวกรี๊ดกรี๊ดเป็นอะไรกูเนี่ยเป็นอะไรกับสาวกรี๊ดกรี๊ดวะ แน่นละเหี้ยแน่นมาก โอ้ยตัวนี้เล่นแล้วได้ซิกแพคด้วยทุกคนนี่กูขาดซิกแพคพอดีเลยท้องเรียบตอนนี้ท้องเรียบต้องเพิ่ม มาโอ้ยเริ่มเป็นก้อนแล้วเริ่มเป็นก้อนแล้วไอ้เหี้ยนี่มันออกกำลังกายง่าย ง่ายคลิกเลยเนี่ยสุดยอดเลย แล้วทำไมกูต้องถ่วงน้ำหนักไว้ที่ไอ้นั่นกูด้วยวะเนี่ย ทำให้ไอ้นั่นแข็งแกร่งขึ้นครับ <laughs> เกี่ยวอะไรวะ ออกกำลังกายเป็นไงล่ะโอ้ยซิกแพคขึ้นแล้วแป๊บเดียวแน่นแล้วโอ้ยได้แบบนี้นี่กูคงได้สาวควงตอนงานพรอมแน่นอน <laughs> เพิ่มโอ้ยโยกเข้าไป โยกเข้าไปตอนนี้เริ่มแน่นแล้วผมกลายเป็น สุดยอด sigma boy แล้วเหี้ย <laughs> คนละเรื่องแล้วใหญ่และกล้ามแบบนี้ กล้ามแบบนี้ The Hulk แน่นอน กูกลายเป็น The Avenger แล้วกูได้ <laughs> เหี้ยอะไรกูเนี่ย ไหนเราลองไปเล่นอีเวนต์หาตังค์ดูดิ ไหนคืออะไรวะโชว์กล้ามเหรอโอ้ยนี่มันลงยิมเข้ามาแล้วก็ act เลยดูกล้ามผมก็ทุกคนดูกล้ามกูแม่งทำไมมันปูดจังวะปูดปูด act เลย act อ้าวชนะเลยก็ชนะดิแม่งมีคนแข่งอยู่คนเดียวไอ้วิน ได้อะไรมาเนี่ยได้ตังมาแล้วก็น่องไก่ เอามาทำแปะอะไร โอเค จังหวะนี้เราจะต้องเพิ่มแรงหัวใจเรานั่นก็คือเพิ่ม stamina เราให้เราสามารถออกกำลังกายได้เยอะขึ้นนั่นเอง โอเค วิ่งไปเรื่อยๆเลย เอาให้มันเยอะที่สุดเลย ผมจะได้สัก 2,000 เพื่อที่จะทำให้เราสามารถออกกำลังกายได้นานขึ้น วิ่งเลย ไอ้เหี้ยกูตัวน้ำหนักขนาดนี้ขึ้นบน <laughs> ไอ้ลู่วิ่งมันไม่พังหรอวะ น้ำหนักตั้ง 509 กิโลเลยนะ มันน้ำหนัก 5,000 หรือ 5 เท่าไหร่วะเนี่ยไม่รู้ วิ่งไปโอ้ยขึ้นเร็วมาก ขึ้นเร็วมาก 700 แล้วแป๊บเดียว 700 วิ่ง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 คลิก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  โอ้ย ผมนี่มันแน่นจริงๆเลย ใครมันกล้าแกล้งกูจังหวะนี้กูตบทีหัวแตกอ่ะ <laughs> โคตรเอา โอเค ตอนนี้เราก็ปั้นร่างกายได้ perfect แล้ว ไหนลองไปแข่งดูดิ นี่มันแข่งอะไรวะเนี่ย เอาแข่งวิ่ง กด QE เพื่อ run ไหนลองปั๊บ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  วิ่งกับใครวะเนี่ยวิ่งก่อน วิ่งก่อน วิ่งก่อน ปุ๊บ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  วิ่งโคตรเร็ว วิ่งอย่างกับนารุโตะ นี่กล้ามใหญ่ขนาดนี้เขาวิ่งเร็วขนาดนี้เลยเหรอวะ ถึงแล้ว win เอามีคนแข่งกับกูด้วย แต่พี่ชนะน้อง เพราะพี่กล้ามใหญ่กว่าและแรงขาพี่เยอะ ดูตูดกูก่อนแน่นมาก เกี่ยวอะไรวะ you win ได้อะไรมา ได้เป๊ปซี่มา เอามาทำมะแขมอะไรล่ะ โอเค ดูเหมือนว่าเราสามารถใช้ตังในการสุ่มอะไรสักอย่างของเราได้ด้วยนะ โดยการใช้ 1,500 เพื่อสุ่มออร่าของเรานั่นเอง โอเค เราจะสุ่มไปจนกว่าเราจะได้ออร่าดีๆนะ จริงๆก็อยากได้ legend แหละ มาดูที่ว่าได้ออร่ากับไม่ได้ออร่านี่มันต่างกันยังไงวะเหี้ย เย่สุ่มไปลองดูดิ ตัวตังก็ไม่มีแล้ว จังหวะนี้ขอมาประชันกล้าม กับไอ้เจ้านี่หน่อยดิ ดูดิ พี่จะกล้ามเท่าไหร่น้อง อยากจะมาวัดกับพี่แขนรีบๆนั่นน่ะนะ ดูพี่ก็รู้พี่มันสุดยอด กล้ามเนื้อคลุกน้ำมันแขนมันยังรีบอยู่เลย ยังจะมาวัดกับพี่เหรอ ดูแขนพี่ก่อน เบ่งกล้ามโชว์ นี่ ให้คะแนน แบบนี้น้องกรชนะแน่นอน เพราะว่าพี่มีกล้ามขนาดนี้แล้ว มีอยู่ท่าเดียวเลย ไม่มีท่าอื่นเลยชิบหาย แต่ก็ชนะมาได้ เพราะว่าน้องกรกล้ามใหญ่กว่านั่นเอง อะไรพวกเนี้ย <laughs> อุ้ยได้ตังค์มาเยอะเลยทีเดียว เอาไปสุ่มไอ้นั่นใหม่ โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้เราก็เล่นมาได้ค่อนข้างที่จะนานแล้ว เราสามารถไปที่โซนอื่นได้แล้วนะ เสีย 1,000 เพื่อไปที่โซนอื่น โอเค จ่ายเงินไปเลย ไหนลองดิ อะไรวะ เอาค้าง เอาไปแล้ว โอเค โอ้ยนี่มันโซนอะไรเนี่ยเชี่ยโอ้โหนี่โซนกล้ามทองนี่มันของนักเพาะกายเลยนี่หว่านี่กูมาออกกำลังกายเพื่อที่จะไม่ให้โดนเด็กแกล้งหรือว่าออกกำลังกายเพื่อที่จะเป็นแชมป์โลกวะอุ้ยมันมีโซนหลายโซนมากเลยครับทุกคนดูดิมาลองเล่นกันดูได้นะสำหรับใครที่อยากเป็นนักกล้าม อุ้ยนี่มันออร่าเลยเนี่ยโว้ ออร่าระดับเทพซุปเปอร์ไซย่าอะไรกันวะเนี่ยไหนลองกดดูดิใช้ได้ไหมโอ้โห49ไม่ได้ไม่มีตังค์จน มีดู top serv ด้วยดูดิ มีใครวะเนี่ยโอ้ my god มีกล้ามเยอะแยะออร่ากูยังไม่ได้เลยวีนไหนดูดิ โอ้ยอันนี้มันท่าแอคอ๋อท่าแอคตอนไปแข่งอันนั้นนี่หว่าสามารถสุ่มได้พวกท่า legend โอ้ยมีท่า legend มีท่าแอคตอนที่เราไปเบ่งกล้ามครับเรามีแค่ท่าเดียวก็ว่าทำไมมันโชว์แค่ท่าเดียวไหนสุ่มดูดิมีท่าไหนบ้างจะได้ท่าดีๆหรือเปล่า ขอท่า ดีๆหน่อยหน่อยหน่อย <laughs> ได้ท่าพลันส์คืออะไรวะท่าต่อยเหรอเอามาแปะอะไรเนี่ยฮัลโหล แต่ก็ได้อยู่หรอกโอเค โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมยังไม่อยากเป็นนักกล้ามที่ใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนเจ้ามินเนี่ยนด้านหลังนะก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะก็อย่าลืมกดติดตามกดแล้วก็ subscribe น้องก่อนนะใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วกัน ใครที่อยากเป็นนักกล้ามอันดับหนึ่งของโลกก็เข้ามาเล่นกันได้นะเป็นแบบที่สนุกดีนะฮะเล่นไปชิวๆได้โดยไม่ต้องพึ่งระบบทุนนิยมก็ได้นะถึงแม้มันจะตัวเกมมันจะบังคับทุนนิยมมากแต่ไม่จำเป็นต้องสนใจโอเคตอนนี้น้องกรขอลาทุกคนไปพร้อมกับกล้ามสีดำแล้วก็ดวงตาเรืองแสงนี่นะโอเคสำหรับวันนี้น้องกรลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายผมโง่